คนละสีเด้อค่ะพี่น้อง ต่างกันเด้อค่ะ กับล้างกับบ่ล้าง สีมันต่างกันเลยนะ ฝั่งนี้ล้างแล้ว ฝั่งนั้นยังไม่ได้ล้าง เปรียบเทียบกันง่ายๆ เลยค่ะ เวลาโดนน้ำ สีก็จะเปลี่ยนล่ะค่ะ บอกท่าอยู่ว่าล้างให้แน่ ล้างให้แน่ เขาเจ้าก็คือว่าแหละ ยากเวียก คนบ่พอแน่ จักสิเฮ็ดอันใดแต่ละมื้อเพิ่น หินบ่งาม เอาไปขายลูกค้าเพิ่นก็ตีเด้อค่ะ ถ้าว่าล้างออกมานี่ สีหินมันเปลี่ยนเด้อค่ะ จากขี้ร้ายก็กลายเป็นงาม แต่หนุ่มซื้อมานี่ หนุ่มก็ยังเอามาล้างเนาะค่ะ บัดเทื่อไปส่งลูกค้า ตามบ้านเฮาส่งพี่น้องเพิ่น เพิ่นสั่งหม่องละคิวสองคิวเนาะค่ะ ล้างก็เอ้ยสวยอันนี้แล้ว คันบ่ล้างมันขี้ร้ายเด้อพี่น้อง สีมันต่างกันแท้ใด นี่เปรียบเทียบกันเลย ฝั่งนี้แดง มาฮอดฝั่งนี้ นี่สีสวย สิว่าจังใดล่ะเนาะ อยู่ในกระเป๋าในห้องพุ้น เพื่อล้างเบิดกองหินนี่น้ำสิบ่เบิดหลายบาทเติบอยู่บ่ เพื่อล้างเบิดกองหินนี่น้ำสิบ่เบิดหลายบาทเติบอยู่บ่วะ พุ้นอยู่ในห้องพุ้น กระเป๋าพุ้น
หินดานอย่างหลายเนาะ
เออ คือว่าเลยไอ้ใหญ่บ่อยู่ มีคนเก็บ นี่ข้อยนั่งตดโปดอยู่ทั้งเทิงพุ้นบ่ แดงเต็ม โอ้ มาแน่ โอ้